ก็สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม สำหรับกราฟสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ได้มีการปรับตัวลงมาตามแผนนะครับ อ่าตรงนี้นะฮะ แนวต้านนะครับสองศูนย์ศูนย์หกนะครับไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้นะครับ ก็อ่าใช้แผน sell แผนนี้เนาะ อ่าผมเห็นว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะมีหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ ที่ได้ออเดอร์ sell ลงมานะครับที่ หนึ่งเก้าแปดห้า ก็จบไปนะครับอ่าจบไปตามแผน เดี๋ยวเรามาดูวันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ ก็สำหรับกราฟปัจจุบันนะครับอยู่ใต้ หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ แล้วก็ถ้ามองใน time frame เอ็ม สิบห้า เนี่ยเขาเกิด divergence นะครับ อ่า divergence ตรงนี้เนาะกราฟราคาเนี่ยก็ยังไม่สามารถขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่า indicator เนี่ยเขาก็ ขึ้นไปก่อนแล้วนะครับอ่า indicator เนี่ยเขาก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่กราฟราคาเนี่ย ก็ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านได้นะครับ ถ้าเกิดว่ากราฟราคาเนี่ยเขามีการชนนะครับ ชนหรือว่ามาใกล้เคียงเนี่ยแล้วมีแท่ง bearish ทุบลงนะครับ เราจะมองได้ว่าตรงนี้นะครับอาจจะมีการพักตัวนะครับ เป็นรอบการพักตัวของ เอ็ม สิบห้า ลงมาล้าง divergence นะครับหนึ่งรอบเนาะ ถ้าเกิดว่าเขาปรับตัวลงมาเนี่ยไม่สามารถต่ำกว่า low เดิมได้ อ่าไม่สามารถต่ำกว่า low low นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าลงมานะ เอ็ม สิบห้า นะฮะ พอลงมาแล้ว เกิดมีสัญญาณกลับตัว เขาอาจจะลงมาสะสมแรงนะครับ เพื่อที่จะทำลาย หนึ่งเก้าแปดห้า ขึ้นไปก็ได้นะครับ เพราะว่า แนวโน้มของ time frame ใหญ่เขาจะต้องมีการ ปรับตัวขึ้นอีกหนึ่งรอบนะครับ อ่าถ้าเกิดว่าเขาเบรกหนึ่งเก้าแปดห้า ได้นะครับ เป้าหมายก็คือ สองศูนย์ศูนย์หก นะครับ เหมือนเดิมนะฮะ ถ้าเกิดว่าเขาปรับตัวขึ้นมาแบบนี้นะ มันจะเป็นการเบรกโครงสร้างนี้นะครับ อืม ถ้าเกิดว่าเบรกโครงสร้างนี้ได้นะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ภาพ มันอาจจะมีแนวโน้มขึ้นไปต่อได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับอันนี้คือแผนแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถผ่าน หนึ่งเก้าแปดห้า ได้นะครับ ก็อาจจะมีการย่อหนึ่งรอบ ก็ได้นะครับ อ่า เราต้องดูไปตามโครงสร้างเนาะ แต่เนี้ยผมวาดให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่ากราฟราคาเนี่ยเขามีแนวโน้ม จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็อีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเขาขึ้นมานะแล้วเบรกเลยนะครับ อ่า เขาเบรกเลยหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องมาดูนะครับ ถ้าเกิดเขาเบรกขึ้นมาเลยเนี่ย มีโอกาสจะเป็นแบบนี้ฮะ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราขึ้นไปเลยเนี่ยก็เราก็อ่ารอ follow นะครับ follow buy ขึ้นไปจังหวะที่กราฟราคาเบรกหนึ่งเก้าแปดห้านะครับ ก็อันนี้เป็นแผนขึ้นเนาะประมาณนี้นะครับ แผนลงนะครับก็เหมือนเดิมมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งเก้าหกสี่ นะครับ ที่เขายังไม่ได้ลงมาเนาะอ่ารอบเนี้ยเขาก็มีการสร้าง อ่า เป็น equal low ไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาชนนะครับ ชนแล้วพักตัวนะครับ ไม่สามารถผ่านได้เนี่ย เราก็มองไปที่ หนึ่งเก้าหกสี่ แล้วก็ดูการฟอร์มตัวที่แนวรับอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นไปต่อ หรือว่าเขาจะลงไปด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดลงไปด้านล่างเนี่ยโซนด้านล่างเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งในกลุ่ม ไลน์นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม ไลน์ สามารถกดเข้าไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเบรกหนึ่งเก้าหกสี่ ได้เนี่ยโซนต่อไปจะไปที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เบื้องต้นนะฮะตอนนี้กราฟเนี่ยเขาก็ยังมีแรงซื้อเข้ามาอยู่นะครับ อ่า มีแรงซื้อเข้ามาอยู่ถ้าเบรกได้ก็ follow buy ขึ้นไปก่อนนะครับ อ่าเราก็ต้องดูว่าเขาจะผ่าน จุดนี้ได้ไหมนะครับ ถ้าผ่านได้ก็ยาวอ่ะ สองพันหกร้อย นะครับ ก็สำหรับแผนในวันนี้นะครับ ก็น่าจะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมส่งเข้าไปใน ไลน์ Open Chat นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม ไลน์ สามารถกดเข้าไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ